สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ต่อเลยนะคะทุกคน ต่อเลยคลิปที่ 2 ของป่านี้ที่ต้อมากับสามีนะคะ ตอนนี้ต้อก็เก็บเต็มถังแล้วนะคะ ช่วงที่ต้อไม่ได้ทำคลิปต้อก็เก็บเต็มตะกร้าแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ต้อมาเจอจุดเห็ดที่มันดอกสวย แล้วก็ต้อก็จะเก็บให้ทุกคนดูนะคะ ครั้งก่อนก็สวยเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้อก็อยากจะเก็บเห็ดก่อน แล้วก็ค่อยมาทำคลิปอีกทีนึงนะคะทุกคน ก็ได้แล้ววันนี้นะคะทุกคน สามีต้อก็จะเอาเห็ดไปไว้ที่รถอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราเก็บไม่ไกลจากถนนค่ะ อยู่ตรงถนน ถนนก็ขึ้นเขาตรงนี้นะคะ ขึ้นเขาตรงนี้ก็คือถนนนะคะทุกคน ต้อก็จะเอาเห็ดไปไว้ตรงถนนเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เห็ดที่ต้อเก็บโดยที่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เก็บแล้วก็พอเต็มตะกร้าต้อก็จะเริ่มทำคลิปให้ทุกคนดูค่ะ ตอนนี้ค่ะ FC บ่ว่ากันเนาะค่ะ FC ขา ที่ต้อเก็บเห็ดไปจนเต็มตะกร้าแล้วจังมาเฮ็ดให้ FC ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ลุ้นกันอีกตะกร้าต่อไปนะคะ ตะกร้านี้ต้อก็จะเอาเทใส่ถุงไปไว้ข้างถนนเนาะค่ะ ก็ลุ้นกันอีกตะกร้า เก็บมันๆ นะคะทุกคน บ่ได้เบิ่งแบบว่าเราจะเก็บได้เยอะหรือได้น้อยนะคะ แต่ว่าเอาความมันนะคะ เอาความมัน บอกว่าเห็ดเยอะมากค่ะพี่น้อง ต้อกระซิบจักหน้อยเนาะค่ะ เห็ดเยอะมากค่ะป่านี่ สามีต้อก็เต็มถังอีกแล้วค่ะ เพิ่นนั่นสิเอาเห็ดไปไว้แล้วเพิ่นสิมาหาต้อ เพิ่นเหงานะคะ เพิ่นเหงา เพิ่นห่างเมียบ่ได้ ยามขี้คร้านก็บ่เข้าป่านำเมีย เอ้ย พุ้นน่ะ ต้อสิดึงให้เบิ่งจ้ะ จริงๆ แล้วก็เอามีดตัดเลยได้ง่ายดี เร็วดีด้วย ไม่เสียเวลานะคะทุกคน ไม่เสียเวลาแต่เอา นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ เสียงสามีต้อเป่าบังหวีดปี๊ดๆ แล้วจ้ะ ผิวปากเอิ้นเมียดิ เพิ่นบ่เอิ้น คันเสียงผิวปากปี๊ดละแม่นล่ะ ผิวทูมัดละจ้ะ อุ้ย เริ่มเลยนะคะ เริ่มคลิปใหม่ ตะกร้าใหม่นะคะ สามีนำหาแล้วค่ะ ต้องสิได้โผล่หัวขึ้นไปให้เพิ่นเบิ่ง โอเค อุ้ย รีบสิไปหาสามี ไปแล้วค่ะ สุดที่รักของต้อ เพิ่นเอาเห็ดไปไว้รถแล้วค่ะ เพิ่นแบกเห็ดไปไว้รถ ต้อบอกว่าเอาเสี่ยงไว้นำหมู่นี่แหละ เสี่ยงไว้นำข้างทางนี่แหละ เพิ่นก็อยากไปหัวรถเนาะจ้ะ อาจจะเป็นมุมที่ดูยากจักหน่อยเนาะค่ะทุกคน เพราะว่ามันทุกที่ต้อตอนนี้ก็เอานำป่าแบบนี้แหละค่ะ อยู่เดินๆ ที่แบบอลังการคือคลิปก่อนๆ มันก็หาบ่ค่อยมีแล้วเนาะจ้ะ หาไม่ค่อยมีแล้ว ต้อก็ชอบหาแบบนี้ด้วยแหละ มันได้อรรถรสดี เห็ดคันตะแลนก็เต็มอยู่ดีจ้ะพี่น้อง เก็บผสมกันไปต้องไปเลือกออกเด้อมันเนี่ย ต้องใช้เวลาเลือกออกค่ะ คันตะแลนก็มีอยู่ข้างหน้า ท้องก็ฮ้องจอกจอกอยู่ค่ะ สิหิวอีหยังนักหนา กินไส้กรอกไปแล้วตั้งสองอัน กับขนมปังนะคะ ถ้าเวลามือต้อไปใกล้ๆ อันนั้นกล้องมันสิจางนะคะพี่น้อง มันสิมัว ไปใกล้ๆ ไป ต้อก็บ่ได้สังเกต ต้อ เอ๊ะ เวลามือเฮาไปใกล้กล้องนี่ ใกล้เกินไปบ่ได้เนาะค่ะ กล้องมันสิมัว เราต้องตีระยะ โอ้ หมุนเบิดอะโลด อีพ่ออีแม่ อุ้ย ถิ่มก็บ่ถือกะต่า นี่ค่ะ ดงเห็ด ดงเห็ดคันตะแลน เก็บไปนำเลยจ้ะ ฟองงามๆ นี่ล่ะ เอา ไปมีผสมผสานกันไปสิ เก็บออกยากอยู่เด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย บ่ได้แยกนะคะ ยากอยู่เด้ โอ้ สวยงามมากค่ะ ต้นไม้ใหญ่กลางป่าค่ะทุกคน ดูค่ะ งามงามงาม โอ้ ให้ลูกให้หลานได้เห็ดหลายๆ เด้อ ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้า ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากท่านก่อนค่ะ นู่น คุณชายก็ลงไปข้างล่างแล้วเนาะค่ะทุกคนเนาะ ไปค่ะ ต้อสิข้ามไปฝั่งพุ้นกับสามีต้อจ้า ที่ละพี่น้องบ่แม่นง่ายๆ นะคะ ก็ลำบากอยู่ อุ๊ย ฝั่งนี้จะเป็นไอ้นั่น แบบลำบากหาอยู่หากินค่ะ ย่างป่าย่างดง พี่น้องเอ้ย บ่แม่นหาได้ง่ายๆ ได้เงินทอง แต่ว่าคือใช้ได้ง่ายคักแท้ สาธุ นะคะ สาธุ บ่แม่นหยังดอกเพิ่น อุ้ย ดูสิ ใบไม้หล่นพี่น้องเอ้ย ใบไม้หล่น พุ้น ให้เบิ่งบรรยากาศ ใบไม้กำลังร่วงหล่นปลิวว่อนๆ อยู่ค่ะ เพิ่นให้พร พี่น้องเบิ่งแน่ ต้นไม้ใหญ่ คุณสามาเก็บหม่องนี้แล้ว Rädd du skogen eller?
Ja, men jag är ganska, här är jag inte känd överhuvudtaget.
Inte känner som är du spring.
Nej.
Känner som var det som går.
Troligtvis en älg eller ett rådjur, för det var fullt med älgspår här nere.
เพิ่นว่าได้ยินเสียงย่าง เพิ่นว่าแม่นเมียย่างอยู่พุ้น บ่แม่นว่าเสียงย่างพะนะว่า เจ้าย้านป่าติ ก็เลยว่าติ
Jag trodde det var du som gick först och så fick jag se älgspåren sen.
สงสัยแอ่นงัวป่า
ฮะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย Förut jag glöm öppna. Här, ta denนะ Ser du inte? เฮ้ย ยืนรออีกแล้ว ยืนเป็นพระเอกอีกแล้ว ถ้ามาใกล้เมียน่ะเป็นพระเอกโลดตัวจ้ะพี่น้อง ยืนรอเป็นพระเอก สนพระเอกเด้อ ข้อยสนเห็ด เจ้าอย่ามายืนรอเป็นพระเอกเดี๋ยวเจ้าถืกด่าอีกเด้ บ่เข็ดดีนะพี่น้อง <laughs> บ่เข็ดตัว ยืนรอเป็นพระเอก ยืนพักบ่ได้ดิ เข้ามาเก็บเห็ดกับต้อนี่ยืนพักบ่ได้ตัวพี่น้อง เราคิดว่างานชนิดหนึ่ง งานนี่ก็คืองาน เวลาพักคือพัก เวลาทำงานก็คือทำงาน บอกมันไปเอาข้างหน้าจ้ะ เอฟซีก็อยากเบิ่งโทมัสเก็บเห็ด แต่กล้องอยู่นำต้อค่ะพี่น้อง กล้องอยู่นำต้อ โทมัสบ่ได้เห็นมือโทมัสดอก นั่นจ้ะ เห็นท่านั่นก็โอเคแล้วเนาะ บอกเพิ่น ต้อบอกให้เพิ่นไปเก็บกลุ่มนั่น Vad för mörk idagอะ
Därför det är ingen sol, det är grått. Mulet.
จับไปเฟยๆ ใกล้ๆ อีกแล้ว วนมาหาอีกแล้ว ย่างมาหาสามีเพิ่นบ่เห็นต้อ ลุกขึ้นเงยหน้าเพ้อเวอร์บัดนึง อู้ พุ่น กลุ่มหนึ่ง Den här อู้ mycket den ต้อเก็บนี่ก่อนจ้ะ
Jag missar dem där. Kanske inte nådde så bra.
โอ้ Vart är min kniv อ่ะ โอ้ นี่แฮะ โอ้ย มีด มีดหลบ มีดลี่ หามีด มาญาติผัว โอ้ <laughs> Jag plockar hela här, inte bara prata bla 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 bla.
Och inte starta.
Nej, inte starta bara kan vara bara här.
Som vanligt. Vilken skog hittade du den då?
ฮะ
I vilken?
สามีต้อเพิ่นต้องหาหม่องโล่งๆ จังซี่ค่ะ หม่องเป็นป่าโล่งๆ เพิ่นจั่งเหลียวเห็นเห็ด เอ้ย พระเอกมิตรชัยบัญชานี่ก็ได้ เพชรลาเยาวราชก็คือต้อนี่ล่ะ ขอโทษเด้อ ขออภัยเด้อที่ต้อ <laughs> จังซั่น ต้อมักเพิ่นจ้ะ ต้อก็เลยเปรียบเทียบจังซั่นเนาะค่ะ ก็อย่าว่าต้อเด้อ <laughs> ต้อบ่ได้ไอ้นั่นเพิ่นดอก โอ้ย กะต่าล้มพี่น้อง มามัวแต่เก็บเห็ดเก่าเจ้าของอยู่นี่ล่ะ ว่ามันตั้งดีแล้วยังมาล้มอยู่ เก็บเห็ดเก่าเจ้าของก่อนจ้า หลายหลายค่ะพี่น้อง ป่านี่จ้า หลายมาก กระจัดกระจายไปทั่วเลย สามีต้อสิเก็บม่วนอยู่ดอกค่ะหม่องนี้ เพราะว่ามันเป็นมอสจังแบบนี้เนาะจ้า มันเป็นมอสแบบนี้นะคะ ดอกบานเพอเวอร์เพเว่ ดูค่ะ เบิ่งนี่ เห็ดนี่ค่ะ ตุปุติปิอยู่เนี่ย เห็ดอัน เห็ดทัดค่ะ พุ้นค่ะ หลายหลายพี่น้อง ทางพุ้นก็แม่นเด้อจ้า มีฮอดเห็ดคันตะแลนนะคะ พุ้น ทางพุ้นเป็นพืชด้วยค่ะพี่น้อง ทางพุ้นนะจ้า ขึ้นไปพุ้น แม่นเบิดเลยค่ะ แถบนั้น มา ต้อพาจกเอาหม่องนี้ก่อนเนาะจ้า จกมาให้ดู มอสนี่งามค่ะพี่น้อง มอสตัวนี้งามแฮง อะไรก็ไม่รู้ สวยงามมาก ดูค่ะ เล่นแล้ววันนี้เล่นแล้วต่อ ดูค่ะทุกคนจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ จะได้เริ่มคลิปใหม่แล้วนะคะทุกคนค่ะ พอดีตะกร้าหนึ่งกับเต็มตะกร้าหนึ่งกับ จบคลิปพอดีเนาะค่ะ แต่ต่อกับสิพาทุกคนเก็บมวนๆไปแล้วเขาก็ดูกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า ดูกันไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อุ้ย <laughs> ตกใจ <laughs> ตกใจผู้บ่าว ผู้บ่าวมาไกล ดูค่ะ สวยงามมาก จุดจุดจุด
Var det bra, älskling?
โอเคค่ะ สามีอยู่ใกล้ๆอ่ะ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ต่อกะจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
Bye. Men jag plockar svamp.
Jag vet. De vill se dig plocka svamp.
Mm.
โอเค
Tänk vad mycket pengar jag måste tjäna nu.
Nej, de vill se inte bara se mig.
Älskling.
Mm.
Tänk vad mycket pengar jag måste tjäna nu när jag blir filmstjärna i Thailand.
Mm.
<laughs> Jag får provision eller? Eller?
Ja.
Ja. Vet du vad provision är för någonting?
Nej.
Bakom ryggen på dig för att börja med. Upp, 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 upp. Gå dit. Upp, upp.
Oh, plocka först.
Ja, men plocka dem. <laughs> Provision är att jag ska ha del utav din vinst.
Hä?
Provision innebär att jag ska ha del utav din vinst. För att jag ställer upp och är svensk filmstjärna i Thailand.
Det visste du inte, va?
อุ้ยอุ้ยกล้องล่ม กล้องล่มพี่น้องอ่ะโอเคจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye. Bye bye.
เราจะลุยกันต่อนะคะ ยังไม่จบคลิป อู้ตรงนี้สวยมาก มันคืออะไร อู้หู
Det var
Ja, men det är, oh, vad fin.